สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาว นั่นก็คือดาวพระพุธนะคะ ซึ่งดาวพระพุธนั้นได้ทำการโคจรโยกย้ายในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมโดยประมาณนะคะ ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ วันตรงนี้จะส่งผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศี เรามาเช็คได้กันในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ ดาวพระพุธดวงนี้ได้ทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีสิงห์ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนลาภะของชาวตุลนั่นเองค่ะ ตำแหน่งที่ดาวพระพุธได้คือราชาโชคและมหาจักรซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ และดาวพระพุธเนี่ยเมื่อมีการโคจรโยกย้ายราศี เมื่อมีการโคจรถอยหลังหรือพักองศา เมื่อมีการโคจรเดินหน้าเดินเสิร์ชเดินเร็ว จะเป็นดวงดาวที่ให้ผลค่อนข้างรวดเร็วต่อทุกๆลัคนาราศีนะคะ และในจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีต่อชาวลัคนาราศีตุลที่ดาวพระพุธโคจรมาอยู่ที่เรือนลาภะนะจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นเกิดโชคเกิดลาภจากทางไกล ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ทางไกล หมายถึงการติดต่อการประสานงานการเดินทาง ลักษณะนี้นะคะ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้า เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลคุณมีโอกาสที่จะได้โชคจากคนต่างแดน ได้โชคจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้โชคจากการเดินทางในระยะนี้ การงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ จะนำโอกาสดีๆมาสู่ตัวคุณ อย่างเช่นงานที่ทำข้องเกี่ยวกับออนไลน์ งานที่เป็นการขายของผลิตภัณฑ์ที่มาจากต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นคุณนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ คุณส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ หรือคุณขายสินค้าที่มันเป็นชื่อต่างประเทศ อย่างเช่น ขายพิซซ่า ขายแฮมเบอร์เกอร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นในระยะนี้ ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างที่มาจากต่างประเทศนะคะ ขายของใช้บางอย่างที่มาจากต่างประเทศ อย่างเช่น โทรศัพท์มือถือก็เป็น iPhone ลักษณะนี้นะคะ ก็จะมีมุมที่ดีเข้ามา การค้าการขายจะเริ่มคล่องตัว ชาวตุลจะมีโชคฟลุกๆเข้ามาด้วยนะคะ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ในระยะนี้ ดาวพระพุธเองก็ทำมุมเล็งกันกับดาวพระเกตุ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากการทำบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขธูปเลขเทียนอะไรอย่างเงี้ยนะที่คุณเห็นนะคะ ก็สามารถนำมาลองเสี่ยงดูได้นะชาวลัคนาราศีตุลไม่พอเท่านั้น คุณยังมีเกณฑ์ได้ของมงคลเข้ามาครอบครอง หรือได้ของใหม่เข้าบ้าน หรือได้ของที่ถูกใจ ได้ไปช้อปปิ้ง ได้เสื้อผ้า ได้ต้นไม้ ได้ของที่มีมูลค่าทางจิตใจเข้ามาในระยะนี้นะคะ ซึ่งจะส่งผลให้ตัวคุณนั้นแฮปปี้นะ การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของชาวลัคนาราศีตุลในระยะนี้ก็จะมีความสุข มีความลงตัวมากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับชาวตุลท่านใดที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าในระยะ ยี่สิบ วันตรงนี้ คุณจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น ได้ลาภผลทางการงาน คำว่าลาภผลทางการงานก็อย่างเช่น มีชื่อเสียง มีคนให้การยอมรับ มีคนนับหน้าถือตา เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น คุณจะมีผลงานที่เป็นชิ้นโบแดงเข้ามานะคะ คุณจะโดดเด่นในเรื่องของการงาน ใครทำการค้าการขายออเดอร์ค่อนข้างเยอะ มีคนสั่งผลิตภัณฑ์คุณมาเรื่อยๆเลย การค้าการขายคล่องตัวอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใครที่ตกงานหรือว่างงานอยู่ ยื่นใบสมัครได้เลยนะ นี่เป็นจังหวะที่ดี มีโอกาสได้งานใหม่ มีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นสัญญาจ้างงาน มีโอกาสที่จะได้ย้ายสายงานด้วย บางคนเคยอยู่งาน เอ่อ เคยอยู่สายงานการเงิน ก็อาจจะได้ย้ายไปสายอาหารเลย คือฉีกแนวไปคนละด้านเลยแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ก่อเกิดประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ connection ใหม่ ได้เครือข่ายใหม่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะในระยะนี้ประหยัดเงินสักนิดนึงนะคะ เพราะดาวพระพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยในระยะเวลา ยี่สิบ วันตรงนี้ บางคนใช้จ่ายไปกับบ้าน รถ ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์นะคะ สำนักงานออฟฟิศร้านค้าของคุณ อาจจะมีการปรับปรุงสถานที่ต่อเติมใหม่ รีโนเวทใหม่ ปรับปรุงจัดสวนใหม่ให้ดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้อย่าพยายามใช้เงินฟุ่มเฟือย เพราะว่ามันยังมีรายจ่ายที่คุณไม่คาดคิดมันรออยู่อะนะ ซึ่งก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ว่าดาววินาศโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะมันอาจจะมีรายจ่ายฉุกเฉินค่ะนะคะ วินาศหมายถึงปุบปับทันทีทันใด วินาศหมายถึงไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวนั่นเองนะคะ ดาววินาศมาเป็นลาภะอีกประการหนึ่งที่จะตีความหมายได้ก็คือ มีสิ่งเสียหายที่จะก่อให้เกิดลาภผลนะสิ่งเสียหายของพังของชำรุดจะเป็นโชคลาภให้กับคุณ อย่างเช่นถ้าในระยะนี้คุณมีเอ่ออะไรที่พังอย่างเช่นโทรศัพท์พังโทรศัพท์หน้าจอแตกลองนำเบอร์โทรศัพท์มาลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูซิเครื่องใช้ไฟฟ้านี้พังชำรุดต้องนำไปซ่อมหรือซื้อใหม่ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นมีไหมลองมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูอยู่ดีๆขับรถรถเสียกลางทางเลขทะเบียนรถลองดูซิมันเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะดาววินาศโคจรไปเป็นลาภะคือของเสียของพังกลับกลายเป็นโชคเป็นลาภให้กับคุณหรือรายจ่ายอะไรที่คุณจะต้องจ่ายในระยะนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าตัวเลขเหล่านั้นเป็นโชคเป็นลาภให้กับคุณแบบนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะอีกประการหนึ่งค่ะที่เป็นมุมที่ดีสำหรับชาวตุลคุณจะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่และญาติพี่น้องเป็นอย่างดีนะคะคุณจะขอความช่วยเหลือจากใครก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับกลับมาด้วยมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้ามีเกณฑ์ที่จะรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของตัวเองเช่นเดียวกันค่ะก็คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ